ตรงนู้น
เดี๋ยว
เออ
เอ้ยนี่ไงนี่ไงเห็นละไอ้เหี้ยขุดขึ้นไหม
แล้วขุดขึ้นด้วยมา
เดี๋ยวลงไปรับเดี๋ยวลงไปรับ
นี่ไงเนี่ยทางนี้
ขึ้นอะไร
เจอแล้วเอ้ยกูเจอแล้วกูเจอทางแล้ว
เออรอด้วยรอด้วย Wait for me bro
ไปหาไปหา No this not no no this not this way
โอเคโอเค let's move up
เอา
โอเค โอเคเฮ้ยทางนี้ขึ้นทางนี้
โอเค ใครมันขุดขึ้นอย่างนั้นวะนั่นน่ะ
เออ
เฮ้ยนี่
เชี่ยทางมันแบบ
เดี๋ยว
เฮ้ย นี่ปะ
ขุดขึ้นมาที่บนหัวเนี่ยอยู่บนหัวตอนนี้อยู่บนหัวเลย
แต่กูได้ยินเสียงลาวา
ไปค่อยคุณไปหา
เสียงลาวาใกล้มากเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีไม่มีบนหัวไม่มีลาวาไม่มี
เออยา เจอหน้าแล้วนี่มีทางเดินด้วยใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวกู
นี่ไงมีทางต่อ
เย้
แล้วก็ทางขึ้นตรงนี้
กลับไปพักใจก่อนหรือเปล่า
พักใจก่อน
เอาพักใจอะไรขุดต่อเลย
เออไม่เออลืมไปไอ้จิวมันคนของมาแล้วนี่หว่า
เอาไปขวดไป
เออเออเคยมาเคยมา
มีตรงไหนละเป็นไฟมีอยู่ขวดนึงยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวกูเผา
วิ่งเอา
netherrack ก่อนแม่งโคตรเยอะเลย64อันล้าน stack แล้วเนี่ย
กูก็เหมือนกันแม่งโคตรเยอะเลย
ต้องไอเจอมาดิจะมาสุ่มกาชาเอาเตียงมาละ
อยู่ลึกๆอ่ะ ตามไอ้นั่นไปตามไอโอไป
อืม
โหอะไรเนี่ย
ทำไม
มีขวดเปล่าด้วย
คิดว่าใช่แล้วบอกจะสุ่มกาชา
นั่นนะ นี่คือมุม อ่ะไหนก็มีเตียงละงั้นก็
Let's go bro
มันระเบิดได้รอบด้านแล้ว
โอเคงั้นตรงเนี้ยระเบิดตรงนี้เดี๋ยวตอนนี้ไม่ตรงกลางชั้น
คุณไปอีกคุย
คุยอีกก็ได้คุยอีกก็ได้ ถอยละโชคดี
เอาบล็อกมาเอามา
กูเข้าช้างใหม่ละ
ก็ตรงนี้ตายแน่เลยวะต้องขุดแป้งหน้าอีก
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย block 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 the way block the way
ซดเลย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 
ตัวไหนทุกคนเลยเหรอ
สุดเลยอ่ะ
อยากไม่ซดก็ได้แต่ว่ามันจะติดไฟนะ นั่นแหละ
เอ้า
นี่ไงใน
เอ้า Ancient 3B อ้าวอ๋ออ๋ออ๋อตกใจตกใจอ๋ออ๋อตกใจ
ใน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
โอ้ panic คือตกใจ
ก็บอกว่าให้ซดเลยไง แพ้ที่กำไว้
ตกใจนิดนึงมันแบบไฟลุกขึ้นจอตกใจนิดนึง
ในแหลกในแหลกตกลาวาไม่เป็นไรในแหลกตกลาวาไม่เป็นไรเอ้ยในแหลกตกลาวาไม่เป็นไร มันไม่โดนเผา
อ๋อ
มาหาต่อคุณ บอกที่ต่อไปจะระเบิด
กูเดียว
ก็เข้าช้างใหม่แล้วกัน
อืม
อันนี้เป็นช้างเก่า
มีลาวาข้างหน้าแต่เราจะกลัวทำไมเหรอใช่ไหม
ต่อไปประเด็นกูขอเปิดเสียงไมค์ครับกูได้ยิน
ด้านบนมึงมีลาวาด้วยหยดป๊อกๆเลย
เรา ว่าเสียงตรงนี้แหละกูว่าเราต้อง
8 นาทีแล้วต้อง เอาอะไร วิ่งเข้าไป
เพื่อ save ขวดยากูต้องวิ่ง
ว่าอุ่นจังเลย
เหลือ7 นาที7 นาทีต้องรีบทำเวลาเนี่ยออกนาทีละออกนาที5 6
งั้นก็ช่างแม่งตรงนี้อะแล้วก็ระเบิดเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ตรงนี้ใช่ไหม
ระเบิดตรงช้างใหม่พอดี
ลึกนิดนึง
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราติดไฟนานแค่ไหน
กด E
ไม่บอก